สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวออสตา วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งกับรายการน้องขบ solo ดันคมๆครับ อีกตั้ง8 นาทีนี่หว่าที่แน่ๆเลยคลิปวิดีโอนี้ อาจจะไม่ได้ลงในช่วงวันอาทิตย์ จริงๆแล้วก็คือผมจะดองนั่นแหละ <laughs> ดองคลิปอีกแล้วให้ตายเถอะ พอดีในช่วงวันจันทร์ผมอาจจะมีเวลาที่ ไม่ว่างอะนะและคลิปนี้อาจจะเผยแพร่เป็นวันจันทร์นะครับก็อย่าเพิ่งมาลุมกระทืบผมแล้วกันนะครับ <laughs> พอดีไม่ว่างจริงๆฮะและจังหวะนี้ผมจะจัดตัวละครแบบเบิ่มๆ ให้หลายคนแบบคิดว่า ไม่เบิ่มอะ น่าจะทีมเดิมนั่นแหละนะไม่มีอะไรมากครับ damage หลักก็จะเป็นโรเจอร์ และกอนฮามอยาว ตัวไหนวะนี่ก็จะเป็นโรเจอร์กับกอนฮามอยาวทั้งสองตัวนี้ ให้เป็นตัวละคร damage หลักที่แสนสมบูรณ์แบบที่สุด ในช่วงเวลานี้แล้วแต่ที่แน่ๆเลย เราจะทำการเอา buff ระยะ และก็ buff damage 2ตัว combo เบิ่มๆนี่ฮะและนี่ก็คือ buff ระยะ และ buff damage ของกระผมนั้น ก็อยู่ตรงไหนนะ ให้ตายเถอะตอนนี้กำลังเลื่อนหา buff damage นะฮะ <laughs> ทำไมหายากหาเย็นจังวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไม ผมถึงหา buff damage ได้ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ บอกคำเดียวว่า อะไรกันเนี่ย เอาละเลืออยู่ไหนวะ นี่ไง เฮ้ยโอ้โห ให้ตายเถอะ และผมจะยัด damage อันแสนรุนแรง โดย buff ไฟอันแสนเบิ่มๆและก็ buff ระเบิดให้กับทางฝั่งของเออร์วิน และระยะ ให้กับทางฝั่งของกอนฮามอยาว และลูกตา ให้กับทางฝั่งของ buff ระยะ ผมไม่รู้ว่าจะยัดแบบนี้ให้ทำไมอะนะก็ไม่รู้เหมือนกันและที่แน่ๆเลย เราจะทำการ รอแล้วก็รอครับ ตอนนี้ก็ปรับเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ สุดติ่งก็ไม่ไหวเอาแบบกลางๆแล้วกันนะครับนี่มันกลางตรงไหนฟะ ไอ้นั่นมันปาดกลางค่อนข้างสูงซะละและจังหวะนี้ ผมจะรอเวลาให้ดันมันเปิดตัวครับ เฮ้ยรายการขบ solo ดันนี่ก็ เป็นอะไรที่พิชิตดันใหม่ด้วยตัวคนเดียวเพราะว่าการลงตัวคนเดียวนั้น ก็จะได้ของในดันแบบ 100% ครับ ใช่แล้ว 100% เลยนะดังๆคมจัดนะครับตรึง
5 minutes later.
DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่นบริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map อนิเมะไฟติม และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать здесь.
และแล้วมันก็ถึงเวลาอันสำคัญแล้ว ที่ประตูวาร์ปมันกำลังจะเปิดขึ้น ว้าว ปิง เปิดแล้วเมื่อประตูวาร์ปเปิด ได้สวยสง่าผ่าเผยเป็นระยิบระยับเป็นตะการตานึกว่าเม็ดเกลือ และที่แน่ๆเลย ผมจะเดินเอาหน้าเข้าไปจู้วาร์ปอย่างนี้ แล้วก็สูดลมหายใจเข้า เฮ้ยนี่มันกินปากกูเองนี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่ และจังหวะนี้ก็รอวาร์ปมันพาผมไปที่ต่างโลก
เออตอนนี้ผมตายแล้วเหรอไม่น่าใช่
ตอนนี้ผมกำลังจะวาร์ปไปต่างโลก และต่างมิติ ผมจะไปโหดที่โลกนั้นน่ะ โลกหลังความตุย
เอาละครับ รอเวลาแป๊บทำไมนานจังวะเฮ้ย
จริงๆแล้วเนี่ย ในการวาร์ปประตูดันค่อนข้างจะยาวนานนิดนึงครับ
เพราะอะไรเหรอจริงๆมันต้องหลายคนไงแต่จังหวะนี้ผมลงคนเดียวไง เออ
ผมก็เลยทำการหมุน แล้วก็หมุน
ฟริงเอาเกลือไป EP เชี่ย
แล้วก็ทำการรับเพชรฟรี 30 เม็ด
ฮ่า น่าภูมิใจจริง
และนี่คือด่านใหม่ เป็นด่าน story ใหม่ล่าสัตว์ที่กำลังเข้ามา ในช่วงอัปเดตนี้
ก็คืออัปเดตเมื่อวันเสาร์นี้นะครับ ก็คือ
เป็นด่านนี้เข้ามานั่นเอง ผมก็เลยทำการวางสปีดวากอน เป็นตัวละครเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงเวลานี้แล้ว บอกคำได้ว่าตึงจัดประหยัดจริง ซิงกระรองนาปลาร้าหล่นอาบุบอาบุบพูดเชี่ยอะไรเนี่ย ผมก็เลยรอเวลาที่จะอัปเกรดทางฝั่งของสปีดวากอนครับ และมอนก็เดินออกมาแล้ว ทางที่หนึ่ง ว้าว เลือดที่แสนจะกระปิกปิ๋วของเขา
800เหรอพี่
และก็ทางที่สองเป็นทางนี้ครับกำลังวิ่งมา อยู่ทางฝั่งของแบลน่า และก็ทางที่สามครับ
เอาจริงก็ตึงอยู่อะนะ
และผมก็ทำการที่จะรอเวลาที่ตัวเงินจะเด้งขึ้น และผมก็ทำการที่จะวาง ราชาโจรสลัด โกลดีโรเจอร์ไว้ตรงกลาง map แบบนี้เลยครับ ให้มันครอบคลุมและก็โดน damage แบบเบิ่มๆ บอกคำเดียวครับว่าโกดีโรเจอร์ up 3ก็ตึงแล้ว และก็สามารถยาวไปจนถึง wave 12 และก็ 15 ได้เลยครับท่านผู้ชม
ลืมเปิดเสียงอะเชี่ยก็ว่ามันทำไมเงียบ
ก็นั่นแหละครับ ตึงอะครับน้องๆ
2 hours later.
และเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก และนี่คือตัวละครที่ผมใช้ใน wave ที่ 15 ครับ แล้วขายมาม่าเพื่อหาเงินประทังชีวิต ผมก็ทำการจะวาง buff ระยะเพิ่มอีกหนึ่งตัว จริงๆแล้วก็เพิ่งกำลังวางตัวเดียวนะ <laughs> ผมก็เลยทำการที่จะ buff damage แบบ2ชั้นซ้อน และก็ buff ระยะเพื่อเข้าสู่เบ้าหน้า เพื่อให้มีระยะการโจมตีที่กว้างไกลมากๆด้วย damage 304 แสนของเขา ง้างทีเดียวตายยกหมู่ เฮ้อหายไป3ล้านเลยนะเนี่ย mini boss ก็เกือบตุยครับน้องๆ แล้วก็นับไปอีก 22 วินาทีทำการร่าย skill อีกหนึ่งครั้ง และก็ทำการ buff โกดีโรเจอร์ขั้น120,000บอกคำเดิมนะครับว่าขั้นนี้โดน damage buff ไปแล้วเนี่ย damage ถึงกับ900,000กันเลยทีเดียวครับ ตึงจัด ผมก็เลยทำการเสีย buff อย่างต่อเนื่อง และก็ buff ระยะให้กับเขาไป และก็ buff damage อีกหนึ่ง step มานะตอนนี้ข้างบ้านผมเกิดอะไรขึ้น กำลังรถบรรทุกทุนบรรทุกถ่านกำลังผ่านหน้าผม และกำลังบีบแตรไล่ผมตอนผมพากย์เสียงอยู่อย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้วอันนี้มันเพิ่ง7 โมงเช้าเองนะเนี่ย เต็มที่เลยเจ๊ เสร็จยัง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยตอนกูพากย์กูไปอัดคลิปหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ตลอด ไม่รู้ว่าทำไม เฮ้ย ผมก็เลยทำการที่จะ buff ไปเพื่อประชดชีวิต เอ้ยให้ตายเถอะมาแล้วกับเจ้านายฟริง มาแล้วฮะโปะบะฟริงแล้วก็ตุบตับปุบบับตุบเตียบตุบแตบตุบแปะปุบปะ และตอนนี้ ระหว่างบอสกำลังเดินผ่านหน้าบ้านมาคือบอสแม่ง หน้าตาเหมือนกันทุกด่านเลยเจี้ยก็คือมึงเปลี่ยนแค่ด่านเอาง่ายๆนะไม่รู้ว่าตัวละครที่ได้ออกมาจากด่านเนี่ยจะเปลี่ยนด้วยหรือเปล่า ให้ตายเหอะ อันนี้แหละครับรถตุ๊กๆบรรทุกผ่าน ก็กำลังจะมาทางข้างบ้านของผมเตรียมได้รับความกระทบกระเทือนครั้งยิ่งใหญ่ และเสียงพากย์ของผมก็อาจจะ อาจจะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ทำอะไรแปลกๆนะเว้ย แค่รถบรรทุกถ่านมันผ่านหน้าบ้านผมแค่นั้นเอง เฮ้ย มันจะตายแล้วว่ะ เชดแต่ฝั่งนี้แหละครับ ฝั่งนี้ก็เลือดยังไม่ลดเลยเพราะว่าทางฝั่งโกดีโรเจอร์ก็ตีเพียงตัวละครหนึ่งตัวที่เข้ามาใกล้บ้านที่สุดแค่นั้นเองครับ อ้ายตึงชะมัดเลย ให้ตายเถอะยังไงก็ชนะจริงๆนะแค่กรทมอยาวกับโกดีโรเจอร์ และมี buff damage แบบบึ้มๆก็ชนะได้แล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วตอนนี้เลือดของเหลือเพียงแค่22 ล้านเท่านั้น บอกคำเดียวว่า ลาก่อน บักบอสเหลือ18 ล้านแล้วครับ17แล้วฮะไหลเป็นน้ำเลยครับน้องๆในการติดเลือดไหลเม็ดไหลลินที่รุนแรงขนาดนี้ บอกคำเดียวว่า game over นะเจ้าบอสตัวน้อย หรือว่าเจ้านายหัวฟ้านั่นเองนะครับ ทำไมมันต้องหัวฟ้าด้วยฟะตูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ คือบอสแม่งหน้าตาแม่งเหมือนกันหมดเลยเจี๊ย เปลี่ยนหน้าตาบอสหน่อยไม่ได้ยังไงฟะ แบบให้เหมือน story ไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่ามันจะยากเกินอย่างนั้นเหรอ ลาก่อน อ่ะเฮ้อ แตกไปซะ แล้วก็ลาก่อนจริงครับทางฝั่งนี้ ก็โดนกอนเล่นไป เหลือเพียง22 ล้านเท่านั้น21แล้วครับ29เฮ้ยตึง18 17 16 15 14 13รีบตายเหอะโหดูเลือดบ้านกูดิ900เจี๊ย น้อยเกินแต่จังหวะนี้แหละครับ ก็เตรียมตัวตายอย่างโหดร้ายแล้วก็ทุกข์ทรมานไปซะ ในการ buff damage ที่ซอยเข้าสู่หน้าศัตรูอย่างโหดร้าย แล้วก็ทุกข์ทรมานจงรับ damage อันแสนบ้าคลั่งของข้าไปซะ จะตายแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าบอส นั่นตายแหละ เรียบร้อยครับ ผมก็พิชิตด่านนี้ ได้อย่างง่ายดาย ว้าว แคปซูลกับตัวละครใหม่ใหม่ตรงไหน แล้วก็เตรียมตัวฟังเสียง รถบรรทุกถ่านที่กำลังผ่านหน้าบ้านครับ
What? What the fuck?